รำลึก สิบ เมษาอนุพงษ์พะจุลร่วมทำบุญกับครอบครัวทหารผู้เสียชีวิตผบ.ทบ.ส่งหนังสือจี้ ดี เอส ไอ แจ้งความคืบหน้าคดียิงทหารที่แยกคอกวัว สุดอาลัยช่างภาพททบ ห้า เสียชีวิตในหน้าที่ขณะจอดรถเก็บภาพบรรยากาศคนกลับบ้านช่วงสงกรานต์ข้างทางถูกรถกระบะแซงซ้ายพุ่งชนอัดก๊อปปี้เสียชีวิตคาต้นคูน ชาวโซเชียลมีเดียฮือฮาคลิปนาทีชีวิตขณะฮีโร่หนุ่มการบินไทยโดดจากเรือลงช่วยสาวหวังฆ่าตัวตายกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้พาท่านผู้ชมไปที่เลยก่อนเลย
ครับ
นะครับไปที่เลยก่อนเลย
ครับ
ไปที่จังหวัดเลยก่อนเลย
เออ
เออ
สองเลย
นะฮะ สองไปที่จังหวัดเลยก่อนข่าวอื่นเลย
อืม
นะฮะเพราะว่าวันนี้ที่นั่น มีเหตุไฟไหม้ป่าขึ้นนะครับที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับนี่ครับ ข่าวว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยสามวันแล้ว นะครับ แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าตอนบ่ายนั้นไฟจะลุกโหมค่อนข้างรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กินอาณาบริเวณซึ่งทำให้นะครับ ป่าเนี่ยเสียหายไปแล้วไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ไร่
ครับ
ซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเราจะพูดคุยกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
คุณทิตศักดิ์สุริยาชัยวัฒนะนะครับ คุณทิตศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกนกคุณธีระและคุณบรรจงครับผม
ครับตอนนี้ไฟดับหรือยังครับ
อ๋อเราควบคุมเพลิงได้ตั้งแต่เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วครับผม
ครับควบคุมเพลิงไว้ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเจ้าหน้าที่กำลังเข้าเคลียร์พื้นที่
ก็
เรื่องของไฟที่ยังอยู่พื้นล่างที่ยังที่คุกรุ่นนะพยายามคุมไว้ให้จะได้ไม่เกิดเวลามีลมมาเราจะได้ไม่เกิดไฟลุกขึ้นมาอีกครับ
อืมก็คือก็คือไฟโหมแรงๆเนี่ยไม่มีแล้วแต่อาจจะมีไฟคุอยู่บ้างบางจุดใช่ไหมครับ
ครับครับตรงจุดที่เป็นกิ่งไม้ขอนไม้อย่างเงี้ยตามตามหญ้าที่มันเป็นเชื้อเพลิงที่สะสมอยู่เราก็ต้องเฝ้าระวังและก็ดับให้ให้สนิทครับ
ครับ ที่เราควบคุมเพลิงได้เนี่ยเราเราใช้วิธียังไงครับหัวหน้าฮะ
ก็คือเราเราเราต้องต้องอธิบายอย่างหนึ่งคือว่าในจุดที่ไหม้เนี่ยมันเป็นทุ่งป่าหญ้าคา
ครับ ครับ
ทุ่งป่าหญ้าคานะไฟลุกสูงแล้วก็เราเราต้องรอดูจังหวะลมเนี่ยแล้วเราก็ใช้เอ่อทั้งคนแล้วก็รถไถ
ครับ
ปาดแนว
อืม
กำจัดเชื้อออกก่อนทำแนวกันไฟ ทำแนวกันไฟเพื่อที่จะกำจัดเส้นทางของไฟก่อนนะฮะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็จะให้คนเข้าไปดับตอนที่ไฟไฟอ่อน
ฮะ
คือต้องเข้าใจว่าเวลาลมมาเนี่ยไฟไฟแรงมากสำหรับ ไฟที่ไหม้ป่าหญ้าคานะฮะ
อืมอืม
มันเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่เราด้วย
อืมฮะ
เราก็ต้องคอยดูทางลมเลยฮะ
ฮะ
ครับ
อืม
คือเรื่องการใช้น้ำใช้อะไรเนี่ยมันเราลำบากมากใช่ไหมฮะ
อ๋อเอ่ออยู่ข้างบนนี้ค่อนข้างลำบากฮะเพราะว่าเราเราไม่มีอุปกรณ์อย่างนั้นเพราะว่ารถน้ำเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขนขึ้นมาได้ฮะ
อืม
อืม
เราก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีถังฉีดน้ำตัวนั้นนะฮะ ถังฉีดน้ำดับไฟถังสะพายหลัง
อืม
ครับ ท่านหัวหน้าฮะไหม้มาแล้วเนี่ยสามวันแล้วใช่ไหมฮะ
สรุปครับ อืม
ก็ไม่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 คือคืออย่างนี้ฮะต้องอธิบายว่า
ครับ
ไม่เนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นมาหลายครั้ง คือเกิดมาตั้งแต่ตั้งแต่วันวันที่แปดน่ะเกิดอยู่ประมาณสามครั้ง
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้ก็เปิดเกิดสามครั้ง
อืม
นะฮะก็คือไหม้แล้วก็ดับไหม้ไหม้แล้วเราก็เข้าไปดับไหม้แล้วก็เข้าไปดับ
ครับ อ
อืมฮะ
นะฮะ
ืม
มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยคือมันมันมันคือต้องเรียนว่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันสะสมมานานคือไฟเนี่ยไม่ไหม้มาประมาณสามปีแล้วฮะ
อ๋อ อ๋อ
เชื้อเพลิงสะสมอยู่มากพอพอจังหวะที่ว่าบางทีเข้าไปดับเนี่ย แล้ว ไฟยังใต้พื้นล่างนี้ยังยังยังไม่หมดเนี่ยพอลมมันเข้ากับเป็นโชกเข้ามาอีกทีนึงไฟมันก็จะติด ติดขึ้นมาอีกทีนึงคือตอนนี้เราเราดูเราดูแลยากมาก
ครับ
อืม
ครับ
ครับวันแรกที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเนี่ยฮะคือวันที่แปดเลยฮะ
ครับผมครับ
อ๋อวันที่แปดสามครั้ง
ครับผม
อืมโดยที่เอ่อมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
เอ่อตรงนี้เรากำลังดูหาสาเหตุอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เราเราเรากำลังเช็คไปกำลังให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากที่ดับไฟเราจะเราจะให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไปเช็คที่
ครับ
แนววงรอบของจุดที่เกิดไฟว่าสาเหตุจะมาจากพรานป่า
เออ
ครับ
จะมีคนจุดหรือว่าจะเกิดจากธรรมชาติต้องดูอีกทีหนึ่ง
อ๋
อืม
นะฮะสาเหตุมันมีขึ้นมาจากหลายสาเหตุ
อ
ครับเอ๊ะครั้งนี้ถือว่าถือว่าหนักที่สุดเลยว่ะฮะ
เพราะว่ามัน อ๋ออ่าก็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 ไม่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 ใช่เป็นว่าหนักที่สุดเพราะว่าเมื่อสามสี่ปีที่แล้วก็เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ฮะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อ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 สองปีปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพอดีฝนลงมาเร็ว มันก็เลยทำให้ไม่เกิดไฟแต่ปีนี้แล้งมากณวันนี้อุณหภูมิ
อืม
วันนี้นะฮะที่ข้างบนเนี่ยสามสิบเอ็ดองศา
ครับ
ซึ่งภูกระดึงไม่เคยมีอุณหภูมิสูงขนาดนี้ฮะปกติอุณหภูมิเฉลี่ยณช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศา
โอ้
อืม
แล้วก็ลมแรง
สามสิบเอ็ดองศาบนภูกระดึงนี่ถือว่าสูงเลยใช่ไหมฮะ
สูงมากครับสูงสูงเพราะว่า
เวลาประมาณกี่โมงฮะ
เอ่อประมาณสิบโมงเช้านะฮะ
อ๋อฮะ
ตามที่เอ่อเจ้าหน้าที่ข้างบนรายงานมา
อย่างที่คุณทิตศักดิ์บอกว่าที่นี่ไม่มีไฟไหม้มาประมาณสามปีแล้ว
ครับผม
แล้วก็มาเกิดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็เกิดขึ้นเองได้โดยธรรมชาติหรืออาจจะเกิดจากจากคนทำก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
เราอาณาบริเวณที่สูญเสียไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
เอ่อณณเอ่อที่เป็นที่ที่ไหม้วันนี้ฮะร้อยเจ็ดสิบไร่
ครับ
ครับ
โอ้ไหม้วันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบไร่
อืม
ครับ
นะฮะ
แล้วแล้วที่รวมทั้งหมดสามวันที่ผ่านมานี่ประมาณเท่าไหร่แล้วฮะ
สามวันรวมทั้งหมดก็เอ่อเกือบเกือบ สี่ร้อยอะฮะประมาณสามสี่ร้อย
เออ
อืมอืม
ไร่ ประมาณนั้นเพราะมันเป็นล็อกเป็นล็อกคือเราเราของเราเนี่ยทำเป็นแนวกันไฟไว้อยู่ฮะตามตามไอโซนเนี่ย
โอ้ฮะ
ครับ
พอมันบางบางจังหวะมันก็ไหม้ไหม้มาถึงพอถึงแนวกันชนเรา มันมันเราก็เข้าไประงับเพลิงตรงนั้นแต่บางจุดเนี่ยมัน
ครับ
ถ้าลมลมมันมาแรงๆเนี่ยลูกไฟมันก็จะข้ามข้ามแนวกันไฟเรามา
ครับ
เราก็ต้องเข้าเข้าไปปะทะทีละจุดทีละจุดนะ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
จุดที่จุดที่เกิดเหตุนี่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะไหมฮะแถวนั้น
ครับ
อ๋อไม่ไม่ฮะคือคือคือเอ่อต้องต้องเรียนตรงๆว่าช่วงเนี้ยณวันนี้มีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณยี่สิบคน มันเป็นมันเป็นหน้าแล้งไม่ไม่ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเป็นโซนที่ไม่ใช่โซนที่ท่องเที่ยวนะฮะ
อืม ครับครับ
ครับหัวหน้าครับแล้วอย่างนี้เราจะมั่นใจได้ไงครับว่าพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเนี่ยเอ่อมันจะไม่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาอีกฮะ
โอ้ตรงนี้คือความมั่นใจในเรื่องไม่ให้เกิดเพลิงเนี่ยมัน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 คงเป็นไปไม่ยากแต่ว่าตามนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านปรีชาเร่งสมมุติสุขกับ
ครับ
ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านมโนพัฒน์
ครับ
ได้ให้ไว้เนี่ยว่า เมื่อเกิดแล้วต้องเข้าไป เข้าไปที่จุดแล้วระงับไฟให้เร็วที่สุด
อืมอืม
ครับ
พยายามระงับอย่าให้บานอย่าให้อย่าให้เกิดพื้นที่กว้างบานปลายแต่เรื่องที่จะระงับไม่ให้ไฟเกิดเนี่ยมัน
ครับ
มันมันมันสุดวิสัยจริงๆครับ
โอ้ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเกิดอีกนะฮะ
อืม
ครับก็เราเราเราต้องส่งเราต้องให้ต้องเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังแล้วก็ มีเวรยามที่ต้องคอยดูตลอดนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม
ล่อแหลมจุดอย่างเงี้ย
กำลังเจ้าหน้าที่ของอุทยานเนี่ยมีประมาณสักกี่กี่ท่านฮะ
กำลังเจ้าหน้าที่ที่ทั้งหมดเรามีอยู่ร้อยประมาณร้อยแปดสิบกว่าคนนะฮะแต่ว่าประจำการอยู่ข้างบนเนี่ยประมาณสี่สิบคน
อืม อืมฮะฮะ
นะฮะแล้วก็มีของไฟป่าสองหมู่ก็ประมาณสี่สิบคนเหมือนกัน
ครับ
แต่วันนี้เราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเพิ่มจากของไฟป่าและของอุทยานขึ้นไปเพิ่มอีกประมาณสี่สิบคนนะฮะ
ครับ ครับ
ไปช่วย
อืมเอาละฮะ
ครับ
เอาละครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณทิตศักดิ์ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ผมขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับคุณกนกคุณธีระคุณบรรจง
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับจังหวัดเลยนะครับคุณทิตศักดิ์สุริยาชัยวัฒนะนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไหม้มาตั้งแต่วันที่แปดตอนนั้นเกิดสามครั้งวันนี้ก็อีกสามครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็กระจายไปตามจุดต่างๆนะครับเพราะว่าเวลาเกิดแล้วเนี่ยบางทีลม ลมกระโชกพัดเอาเปลวไฟไปหล่นตรงอื่นบ้างนะฮะ
ครับ
มันก็กระจายไปนะครับซึ่งวันนี้ตอนบ่ายก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ไฟป่าเนี่ยลุกบนบนหญ้าคานะครับป่าสนบนอุทยานแห่งชาติแล้วไฟก็ลามรวดเร็วนะครับไหม้เป็นวงกว้างตั้งแต่แนวเส้นทางเดินสระแก้วไปผานาน้อยไปจนถึงผาเหยียบเมฆลงไปที่น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับทุ่งหญ้าน้ำตกทานสวรรค์นะครับซึ่งก็ไหม้ไปนะครับ ก็ก็อย่างที่หัวหน้าบอกฮะก็ประมาณ สี่ร้อยไร่นะฮะ
ครับ
อืมใช่ฮะ
นี่ครับ
แล้วก็
นี่นะครับ
พูดถึงไฟป่าเนี่ยนะครับ มีอีกที่หนึ่งที่อุทัยธานีภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ครับ
ในพื้นที่อำเภอลานสักนะครับก็เกิดไฟป่า
อืม
กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง สาม จุดด้วยกันนะครับ ที่กระปุกกระเปรียงเขาหูช้างและที่คลองไผ่ลวกนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งกำลังไป ดับไฟป่าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ควบคุมได้ สาม จุด แล้วก็พบว่ามีพื้นที่ถูกไฟป่า เผาทำลายเนี่ยจำนวนกว่า สองร้อย ไร่นะครับ แล้วก็ยังมีบางจุดนะครับที่บริเวณห้วยแม่ดีซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาสูงเนี่ยตอนนี้เข้าไปดับไฟยาก
อืม
ก็ยังคงไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ บริเวณยอดเขาหลายจุดนะฮะ เนี่ยฮะตรง
ครับ
ห้วยขาแข้ง
ห้วยขาแข้ง
ครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มนะครับ มีเหตุคนร้ายโจมตีฐานอาสาสมัครทหารพรานสองจุดนะครับที่ปัตตานีนะครับ คือโจมตีฐานอาสาสมัครที่ ที่โรงเรียนกะรูบีอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือโจมตีที่ศูนย์นิคมฮาลานะครับหมู่สี่ตำบลน้ำบ่ออำเภอปานาเระ ที่ปัตตานีนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีจุดอื่นด้วยนะครับ มีคนร้ายขว้างระเบิดใส่เรือโชคสุรศักดิ์มนตรีบริเวณท่าเทียบเรือหน้าโรงน้ำแข็งกลางเมืองนะครับแล้วก็ทำให้เรือกำลังจะจมลงไปด้วยนะครับแล้วก็มีเรือโชคธนทัศน์เสียหายบางส่วนนะครับยังไม่ทราบว่ามีใครบาดเจ็บหรือมีใครเป็นอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า มีจุดที่สี่นะครับอันนี้ อันนี้ไม่ใช่เป็นการโจมตีแต่เป็นการเผายางรถยนต์อยู่ในพื้นที่นาประดู่อำเภอโคกโพปัตตานีนะครับ เผายางรถยนต์จุดที่ห้าอยู่ที่พื้นที่อำเภอยะรังปัตตานีนะครับ มีเหตุระเบิดตู้โทรศัพท์สาธารณะหน้าไปรษณีย์ที่อำเภอปานาเระปัตตานี แล้วก็มี มีไฟไหม้ด้วยนะครับจุดที่เจ็ดมีการเผาศูนย์อาชีพ ปาตาติมอของเทศบาลสายบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอสายบุรีนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็เท่าที่ตรวจสอบมีเจ็ดจุด
ครับ
ครับ
นะฮะเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันเลย
อืม
นะในลักษณะของการก่อความไม่สงบในลักษณะต่างๆนะครับปาระเบิดเผายางนะครับแล้วก็ซุ่มโจมตี
อืม ครับ โอ้โห
อืมอืม
นี่นะฮะ
ปัตตานีนะฮะ
ครับ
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 เอาล่ะเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน วันโรคกระดูกพรุนโลกคือวันที่เท่าไหร่ A วันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปี B วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมของทุกปี พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีนมูลค่า ห้าร้อย บาท